มาครับพี่น้องอีนางทิพย์เพิ่นอยากกินตำกล้วยกับปูลองๆนะครับ
มันได้กล้วยธรรมดาเด้กล้วยตุลาน
มาครับมามาครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบองปอยสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันที่เวลาจะพี่น้องกับแซบนัวคุยหลังทิพย์นะคะ วันนี้คลิปที่สามพี่น้องคะคืออยากแซ่บๆกับปู
อหย่างนี้ ยายพูดอาจารย์
ปูดอง
โอ้ยอะไรตัวคุยเขาเมีย
โอ้ยลืม อันนี้วันที่ชูให้พี่ได้ไป
สวยกันเด้อ
Thank you ยังไง
แบบ อืม
อืม
น้ำมันหยอดรถเนี่ยจ้ะ
ซื้อมาแล้วไปใส่ปลาแดกแกของอีกพี่น้องมันจืด
จ้า
อืม พ่อ ว่าน่าแบบเปลี่ยนหนึ่งมันบอก อืมพ่ออยู่ข้างหลังเรา ดอกกระปู อืมครับ
นี่ลูกค้า
อืม เอาบอกไปให้แบบนี้เหรอ อืมไม่รู้คือเก่า ปูดอง เพราะอยากกินตั้งแต่พี่น้องคะบอกกินหลายหรอก คุณหมอบอกอยู่งดของดองของดิบ ถือพี่น้องว่าให้อีกนะ
ถ้าของช่วยกินอะไรอย่างเนี่ย
โดนโดนเทื่อดอก มันอยากไหมกินน้อยๆเนาะ อืม ครับ
กินประจำให้เราเป็นปอบไหม จามไหม
แต่มันบ่ได้อรรถรสในการกิน อีกจักหน่อยกะ หวยออกพี่น้องคะ บอกกันเลิกออกตัวเลย ค่ะฟังอยู่พี่น้องฟังผู้เดียว
อ่า ดาดได้ไหมเนี่ย อ่า
แต่บอกเกลือคืนหลายๆ
สามแปด
เฮ้ย
สามแปด ตกเก้า
ว่าแล้ว
งวดก่อนมันแปด
แม่มุกบอกให้ข่อยเอาอยู่เมื่อเมื่อวาน มันออกแล้วไม่ใช่ว่าบ่เอา เพราะเธอมันออกเด็กบนเดียวสั่น
สามแปด
เลขออกสามแปดพี่น้องเอ้ย
ตัวเก้า
งวดก่อนออกแปดสาม
อืม
งวดนี้ออกแปดสาม
อืม ครับ ปาดยายถูกนางกระโทษสั่งมาหัน
อืม
นี่แม่แล้วว่ะ
อ้าวก็ถือเด่น
นางกระโทษสั่งวันที่ไปหาแม่ล่ะแม่แม่ซื้อ
บ่เมื่อวานเราซื้อน้ำไอ้นัดแล้ว
มื้อนี้สั่งอีก
บ่
สิบตัว
สามแปดอ่ะ
อืม
อืม
ซื้อเจ็ดสามสามแปด เจ็ดแปด
ฟาดเคราะห์ คุณแม่ฟาดเคราะห์ไปเบิ่งเพิ่น แล้วตนละ อืม สามแปดกับเก้าศูนย์นะแม่
ถ้าออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เหลือใจมากเลยนะ ยายบ่เคยโทรมาบอก บ่เคยบอกกับหลานตัวเลขเลย กูเก้าสิบกว่าละเด้ว่าซะ
อ่า
สิเอาเอาเด้
เราฟาดเคราะห์ คุณแม่
เออ
ฮ่า
ยังว่าเราสิถือเลขอะยังว่าเรา
เราถือกรถ
นั่นแล้ว
อืม
ซื้อเลขก็ไม่ทัน
ไม่คุณได้ เมื่อวานเราบอกนานเนาะ
มันเท่าไหร่ละสามโมงเลย โอ้ย
ซื้อ
คุณเลขออกแล้ว
สิไปซื้อกันเด้อ
คือนะ
ซื้อเลข
เราใส่มะเขือเขือให้หมดบ่เอามะเขือให้หมดบ่นะบ่หมดเด้อนี่
บ่ได้นั่งเฝ้านะ
อืมว่าแล้ว
บ่หมด
บ่หมดน้อยๆนึงนี่
กินหน่อย
โอ้ถุงดองหัวได้น่ะ
นายแม่ขาดตำกล้วยเด้พี่น้อง
ลักมาบักเกลือกัน
ที่เอาบักเขือเขือที่เอาบักเขือขึ้นไปให้ตำให้ถุงบักใหญ่นึงเพราะที่มากิน เราสิได้กินหลายๆซั่น ใส่ให้บ่หมดอีก
เนี่ยหัวปูดองหัว
ขออนุญาตจุ่มในซองเจ้าของเด้อค่ะ อืม กินบ่ได้มั้ง พักใส่บ่
อืม สม พริกหยับ
ก็คือของเขาให้ละบอก เด้ ให้เก็บขา
เนี่ย มันเป็นของเฮาได้นี่ เพราะที่เอาไปให้แม่ค้ามันบ่มีสีเหลืองค่ะที่เพราะว่าอยู่นี่จะมีสีเหลืองที่เลือกเอาแต่สีเขียวไป
เอาสีเหลืองไม่เอา
แม่น แล้วก็ไม่ใส่ให้เราหมดด้วย
ตั้งคืออันนี้ถ้ามันตำกินได้เกลือ
อืม
ใช่
อันนี้ตำเป็นอยู่
ทำได้อยู่
แต่ว่าขันตำแล้วเขาก็สิบ่อยาก ถึงถ้าตำน่ะ
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
ผู้อื่นตำ
เสียบปาก
ไปน้ำเพิ่นรางวัลไปยืนเฝ้าเพิ่นอยู่
พอละ
อืม
วันนี้เอาเลย
คืออยากไงเลยสั่งหลายสั่งพิเศษหกสิบบาทผมเด้
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
อยากกินของหวานมื้อนี้ เอาหยัง
ยังยังเหรอ หมดเร็วนะ
อืม มันคุณกับมีผล
อืม
มันคือกระแทนเจ้าแล้วล่ะบักหน้าสองเมืองเขาก็บ่สน
อืมเหออกสามแปดต่อปี
ฮะ
ออกออกตัวเก่า
โอ้ข่อยว่าข่อยฟันเห็นเอเวอเรสต์ถึงว่าเฮาว่าว่าข่อยขี่ไป
สามแปด
ไม่พูดถึง
แม่นบ่
รู้ไหมว่ามันออก ที่ก็นึกว่ามันสิออกกันน่ะออกเลขตัวเก่าหมู่บ้านอ๋อ
งอนก่อน
เอองวดก่อนพอมันโซ่ขึ้นในเฟซทิปอยู่
เมื่อก่อนมันเป็นแปดสาม
มันออกสามแปดอืม
วันนี้มันเป็นสามแปด
โอ๊ยขอโทษพี่น้องค่ะโซเลกันเอาเอาเอาคลิปนี้
แม่ก็
ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องขอโทษได้ไร ให้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ